หมา มีลูกที่มาอยู่ใต้บ้าน
นี่ต้องมีสันมีดวนไปไหน
พักของป่าไม้นะครับ ที่นี่ ตำบลบ้านเพ จังหวัดระยอง
เหนื่อย
มานี่วันที่3คืนที่3ลูกมันเพิ่งมาปรากฏตัวให้เห็นนะครับ
แต่ก็ขี่เค้ก มีใครเอาบ้างอ่ะ อร่อยหวานนะ ได้เลยค่ะ สะอาดนะ ล้างมืออะไรแล้วสองคนช่วยกันปอก แต่ปอกไม่ได้เยอะเหมือนที่
โอ้ยมดแดง
พอแล้วแต่เดี๋ยว ซอสได้เก็บ
แล้วพรุ่งนี้เช้า
เช้ากินอะไรที่
จะเอากี่โมง
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวสดนะ
9 โมง ใครจะเล่นน้ำก็ไปเล่นตั้งแต่7 โมง เล่นก็ไป ตื่น6 โมง
หมด ต้องยกขา
เมื่อเช้าก็มีคนมาเล่นนะเจ๊ตอน
ตอนเช้าเลยนะ ถ้าคนเขาตื่นเขารู้จะมาเล่นตอนเช้าโอ้ไม่ได้
แล้วน้ำสะอาดน้ำมันเร็วเกินไป
เอาแล้วกินแล้ว
กินแล้วกินนิดเดียวปูไปครึ่งซี่แต่หมด ได้ปูคนละครึ่ง
เอาแล้ว ปลาหมึกยังตั้งเยอะ
พวกเจ๊ไม่กินปลาหมึกจะมีปลาหมึกไหมนะจะไม่ได้กิน
ทำไมตกใจ
เพราะเนี่ยพวกเนี้ยจะไม่ชอบกินปลาหมึกแม่เจ๊ชอบกินปลาหมึก แต่ปลาหมึกบดปลาหมึกเส้นปลาหมึกที่บดเป็นหวานหวานสามอะไรเนี่ย
เอาไม่รู้กินต่อไหม
กิน แต่ปลาหมึกไข่อย่างเงี้ย
กุ้งมีตั้งเยอะอีกนะ แบ่งมานิดเดียวเองอ่ะกุ้ง
ลองฟังดูดิ
แต่น้องภูมิเดี๋ยวชอบกินปลาหมึก เบ้มากิน เนี่ยอ้าว
ไหนปูอยู่ไหนปู
ปูอยู่นู่น เอามา
กล่องนู้นกล่องก็
มานั่งนี่
นั่งไหนเล็ก นั่งนี่ไหม
เจ๊อิ่มแล้ว
ไป
เอาจิบุยก็นั่งก่อนสินั่งคุยกัน เขาบอก การกินน่ะคือช่วงเวลาแห่งความสุข
แต่คนจีนจะกินเร็ว
เอาอะไรลอง
ต้องกินอย่างเดียวห้ามคุย
คนจีนคนละ
พูดมาก
แต่คนจีนก็ได้คนจีนก็ตอนที่อะไรเลี้ยงสังสรรค์กินโต๊ะ
ต้องกิน
ค่ะ
แต่ยิกอะไรงานแต่งงานอะไรนี่จะนั่งโต๊ะกลมกินกันนานกินกันเป็นชั่วโมง
คนตอนนั้นมันตก
นี่เขาร้อนกันอ้อจะไปอาบน้ำร้อน อากาศร้อน
ไปเดินเดินทะเล
ไปไป เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไปแล้ว
ไป
โอ้โห เร็วจังเลย
ตอนนี้ทะเลขึ้นขยะเยอะ
ไม่เจ๊ไปเดินที่ตรงนู่นเมื่อวานก็ไปเดินอย่างนั้นที
มันก็เดินริมริมข้างบน เมื่อวานก็เดินสองคน
จะกินทุเรียนไหมเดี๋ยวปอกให้
เอา
เอาเดี๋ยว
เอาอะไรมารอง
ฉันน่ะอยากเห็น